เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็นำมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของในคลิปเรียว IG กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google กันนะผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM แบบนี้เนาะ แล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้เราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เลยได้กดเข้าไปกันได้นะผมกับที่ในเว็บไซต์เนาะ แล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์นะผมในเว็บไซต์เขาก็จะมีอะไรได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะเพื่อสำหรับใครผมที่ไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยเนาะ แล้วพอเราได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมในส่วนหน้าต่างเดิมของในการสมัครสมาชิกผมก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมให้เราได้กรอกข้อมูลเราไปเนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมแล้วกดสมัครไปพิจารณาง่ายเลยเป็นการสมัครกันได้แบบที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าเผื่อสำหรับใครผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อใช้งานก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ แล้วพอเราได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะในส่วนหน้าต่างแรก ตรงเว็บไซต์ผมก็ให้เราได้กดไปตรงนี้รีบอยู่แล้วนะครับผมก็ขอโทษด้วยเนาะยังไม่ทันได้กดเข้าเลยผมลืมตัวเนาะ พอได้กดลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็จะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมให้เราสามารถที่จะเข้ามาทำการกันได้เนาะหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยผมพอเราได้กดเข้ามาจริงๆแล้วก็ได้เป็นตามนี้เลยเนาะเมื่อกี้ผมรีบพูดไปแล้วผมไม่ทันได้ดูเนาะ แล้วพอใครผมที่ได้เข้ามาที่ตรงนี้กันแล้วเนาะแล้วพอจะมาทำการแล้วผมเผื่อว่าไม่มียอดเงินในส่วนด้านนี้เนาะแล้วอยากที่จะเติมเงินก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงนี้กันได้เดี๋ยวเขาว่าเติมเงิน เพียงแค่เราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของการเติมเงินนะผมในหน้าต่างการเติมเงินเขาจะมีหน้าต่างไปแบบนี้เลยเนาะและยังสามารถที่จะทำให้เราได้สามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยผมต้อง6ช่องทางแบบนี้เลยเนาะเพื่อสำหรับใครผมที่มีช่องทางในการเติมเงินสะดวกช่องทางไหนก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยผมต้อง6ช่องทางแบบนี้เนาะหรือว่าใครที่เติมเงินกันไปได้แล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วในส่วนของเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ เราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราก็เลือกแพลตฟอร์มกันไปก่อนแพลตฟอร์มของ IG เนาะก็เลือกหมวดหมู่ หมวดหมู่เนาะเราจะเพิ่มเป็นยอดวิวคลิปเรียว IG ก็เลื่อนหาดูเนาะก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมเรากดกันไปแล้วคราวนี้พอเราเลือกหมวดหมู่ไปได้ก็เลือกบริการกันต่อเนาะบริการก็จะมีเป็นแบบนี้ผมจะเลือกเป็นอันแรกเลยแล้วกันผมก็กดไปเนาะพอเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วทีนี้ให้เราได้กดกลับมานะผมในส่วนที่คลิปเรียวของ IG เราก็ได้เลยเนาะผมจะเลือกเป็นคลิปแรกนี้เลยแล้วกันนะผมมียอดวิว11ก็คัดลอกลิงก์มาเนาะ แล้วพอได้ลิงก์คลิปเรียว IG เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วคราวนี้เราก็ใส่จำนวนที่จะเพิ่มไปได้เลย แล้วพอได้ใส่ทางลิงก์ก็จำนวนได้แบบนี้เราก็สั่งซื้อไปได้เลยเนาะ แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้ไปแบบนี้เลยเนาะและแถมยังสามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้ผมเปิดใครที่อยากจะดูยอดว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อนะผมเขาจะมีหน้าต่างแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้ไปแบบนี้เลยเนาะเพื่ออย่างออเดอร์ที่ผมได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่นะผมเมื่อกี้เว็บไซต์เขาก็แจ้งบอกมาว่าเราดำเนินการแบบนี้เนาะเป็นทีนี้ง่ายๆก็ได้รอกันไปก่อนได้เลยผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะหรือเผื่อสำหรับใครผมที่เข้ามาดูกันแล้วว่าออเดอร์เป็นยังไงแล้วเกิดสนใจที่จะดูหมวดหมู่บริการอะไรอื่นเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากจะทำการอะไรยังไงเป็นการเสริมเพิ่มเติมนะผมก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่ในส่วนหน้าต่างตรงนี้กันได้ที่เขาบริการเนาะ อ่ะหรือพอได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันแล้วแค่อยากจะเข้ามาดูเป็นการฆ่าเวลาก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันผมที่หน้าต่างตรงนี้เนาะเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะดูหมวดหมู่หรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันได้ผมตั้งเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเผื่อใครสนใจที่อยากจะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยอ่ะแล้วเผื่อในส่วนตรงนี้ของใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเนาะหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์กันแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงในการใช้งานของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ แล้วก็พอเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะผมทีนี้เราก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปเนาะแล้วเขาก็จะขึ้นช่องทางในการติดต่อแอดมินขึ้นมา2ช่องทางแบบนี้นะครับผมให้กับเราสามารถที่จะติดต่อแอดมินกันได้เนาะหากใครที่เกิด สะดวกเกิดปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงก็ผมก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาที่ตรงนี้เนาะแล้วก็มาเลือกช่องทางในการติดต่อปัญหาแอดมินตามที่เราสะดวกหรือว่าอันนี้ได้เลยนะผม2ช่องทางนี้เนาะอ่ะแล้วเผื่อสำหรับใครที่ได้ใช้งานไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงเลยได้ใช้งานกันไปแล้วเกิดสนใจที่อยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะให้สามารถที่จะกดเข้าไปที่ในส่วนตรงนี้กันได้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน เพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนนะผมในส่วนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนเขาก็จะมีหน้าต่างไปแบบนี้เลยนะครับผมให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเนาะเพื่อมาทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้ผมเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงนี้กันแล้วมาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะและให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อเข้ามาใช้งานและเข้ามาทำการเนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยกันได้แล้วเนาะ หรือว่าใครนะผมได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในส่วนของตรงนี้อ่ะแล้วพอได้เข้ามาทำการกันแล้วนะครับผมเราก็อยากจะดูยอดก็สามารถจะกลับมาดูได้เนาะผมก็จะพาดูเหมือนกันนะผมยอดก็ยังอยู่ที่11อยู่เลยเนาะคลิปเรียวของเรานะผมเดี๋ยวผมจะลองรีหน้าจอกันดูเนาะ แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดวิวคลิปเรียวจีเราเขาก็ได้เพิ่มมากันเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะกดรีไปแค่ทีเดียวก็เพิ่มขึ้นมาตั้ง279เลยนะผมก็เหมือนจะมีเป็นการแถมด้วยเนาะและแถมยังเยอะมากมายแบบนี้ด้วยผมสำหรับขั้นตอนในการทำก็ยังง่ายๆแบบนี้ด้วยเนาะเผื่อใครได้ดูกันไปแล้วเกิดสนใจที่อยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาในส่วนของลิงก์เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้กันได้เลยนะผมเพื่อให้ได้เข้ามาทดลองใช้งานหรือเข้ามาทำการกันเนาะหรือว่าใครได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทดลองใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินหรือสอบถามปัญหาแอดมินในส่วนที่ผมได้บอกกันไปได้เนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดสนใจที่อยากจะใช้งานกันแบบง่ายๆแล้วก็อยากจะใช้งานโดยแบบไม่ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาผมก็สามารถที่จะโหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์กันได้เนาะเว็บไซต์ก็จะมีแอปพลิเคชันด้วยเนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยนะผมในวันนี้เนาะหากว่าผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปเนาะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะผมหรือว่าใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วให้อภัยกันได้ต้องขอบคุณที่ได้รับชมเนาะในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วขอบคุณนะครับ